ขับรถลุยน้ำอย่างไรให้ปลอดภัย สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับหกเทคนิคการขับรถผ่านน้ำท่วมอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เองสถานการณ์น้ำท่วม ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ภาคใดก็ตาม เราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องขับรถเข้าไปในบริเวณที่น้ำท่วมขัง แล้วเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถนำรถของเรานั้นผ่านไปได้อย่างปลอดภัย หรือเราจะต้องตัดสินใจอย่างไรว่าเราควรไปหรือไม่ควรไปนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องประเมินสภาพเส้นทางนะครับ นั่นหมายความว่าเส้นทางที่เรากำลังจะขับไปข้างหน้านั้นนะครับ มีระดับน้ำสูงแค่ไหน ถ้าเป็นรถเก๋งโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าระดับน้ำอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ เซนหรืออยู่ประมาณครึ่งล้อนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระดับน้ำสูงเกินนั้นแล้ว เกินครึ่งล้อแล้วเนี่ยนะครับ น้ำมีโอกาสที่จะไหลเข้าสู่ห้องโดยสารรถนะครับ อาจจะทำให้ระบบไฟฟ้าช็อต หรือน้ำอาจจะเข้ามาที่ห้องเครื่องยนต์บางส่วนได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำถ้าไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้ารถกระบะยกสูงอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของรถหรือความสูงของรถได้เลย หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซน ข้อที่สองนะครับ ให้เราทำการปิดระบบปรับอากาศหรือปิดแอร์ของรถนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราลดกระจกลงทุกๆบานนะครับ เพื่อให้เราสามารถหายใจได้สะดวกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราจะสามารถได้ยินเสียงผิดปกติของเครื่องยนต์หรือสิ่งผิดปกติจากภายนอกได้ด้วยนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องปิดระบบปรับอากาศเพราะเนื่องจากว่าเราต้องการให้พัดลมหน้าเครื่องหยุดทำงานนะครับ ข้อที่สาม ให้เราเลือกใช้เกียร์ต่ำที่สุดเลย และใช้ความเร็วต่ำที่สุด ในขณะที่เราขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมขัง พยายามประคองรอบเครื่องยนต์ไว้ให้อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพัน รอบ อย่าให้เครื่องยนต์ดับนะครับ เพราะอาจจะทำให้น้ำนะครับเข้าไปในท่อไอเสียหรือเข้าสู่เครื่องยนต์เสียหายได้ครับ ข้อที่สี่นะครับ สังเกตแนวอ้างอิงนะครับ ในขณะที่เราขับรถลุยน้ำท่วมนะครับ เราอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางจราจรได้ เพราะเราไม่สามารถที่จะมองเห็นพื้นผิวถนนได้ หรือเส้นแบ่งทิศทางได้นะครับ วิธีการนะครับให้เราสังเกตเรียกว่าแนวเสาไฟฟ้านะครับ แนวต้นไม้ แนวป้ายจราจรนะครับ หรือแม้กระทั่งรถคันข้างหน้าของเรานะครับ ว่าทิศทางของเขาขับเป็นอย่างไรนะครับ เราจึงได้สามารถที่จะประคองรถของเรานั้น ให้ขับอยู่บนช่องทางจราจรได้ไม่ตกถนนไม่ตกขอบทางนั่นเองครับ ข้อที่ห้านะครับ เราควรที่จะเว้นระยะห่างจากรถคันหน้ามากๆเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าระบบเบรกถูกแช่น้ำอยู่นะครับ การที่เราจะเหยียบเบรกและให้รถหยุดในระยะปกตินั้นยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเบรกจะไกลกว่าเดิมนะครับ ข้อที่หก เมื่อเราขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่เส้นทางปกตินะครับ ให้เราทำการทดสอบระบบเบรกนะครับ โดยการย้ำเบรกช้าๆนะครับ เหยียบเบรกให้รถชะลอนะครับ และถอนเบรก ย้ำเบรกช้าๆนะครับ และถอนเบรกเพื่อไล่น้ำออกจากระบบเบรก จนกระทั่งเรารู้สึกว่ารถสามารถที่จะเบรกได้ในระยะปกติแล้วนะครับ จากนั้นเราสามารถขับรถต่อได้อย่างปลอดภัยครับ หก เทคนิคที่ผมได้แนะนำทุกท่านไปนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องขับรถบริเวณผ่านน้ำท่วม แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าสามารถจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับ เราควรหยุดทันทีนะครับ อย่าฝืนขับรถฝ่าเข้าไป เพราะเนื่องจากว่าถ้าท่านเข้าไปในบริเวณที่น้ำท่วมแล้ว การที่จะถอยหลังกลับมานั้นก็อาจจะสายเกินไปนะครับ จึงฝากให้ทุกท่านตัดสินใจนะครับ สังเกตการคาดการณ์ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ปลอดภัยเราไม่ขับเข้าไปครับ